สวัสดีครับ คลิปช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้พี่หมอไปกับเพื่อนมานะครับ ไปที่ศาล แพ่งพระโขนงนะครับ ก็อยู่ตรงถนนสัมภาวุธนะครับ ก็ ไปนะครับเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนเป็นหนี้บัตรเครดิตประมาณ 11,000 นะครับ แล้วก็10 กว่าปีกลายเป็น 50,000 กว่าบาทนะครับ ก็เห็นว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ หรือบำนาญ ชราภาพนะครับ ที่เมื่อเป็นหนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ตอนคุยกับเพื่อนนะครับ ก็บอกเพื่อนไปครับว่าถ้าศาลถามว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ตอบไปนะครับว่ามีเงินสะสมใน เงิน ชราภาพประกันสังคมอยู่เป็นแสนๆนะครับ หรือว่าศาลว่ายังไง แต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนได้พูดหรือไม่พูดนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูคลิปดูนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์จริงๆครับว่า ถ้าเราเป็นหนี้เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพเราจะถูกบังคับหรือไม่อย่างไร ลองฟังดูครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่หมออยู่ที่นี่นะครับ ถนนสัมภาวุธนะครับกำลังเดินมากับเพื่อนนะครับ ชื่อบุญกว้างเป็นเพื่อนสมัยมัธยมนะครับ เรียนด้วยกันตอนม.1 ม.2 นะครับ ก็มาปรึกษาพี่หมอนะครับ เรื่องคดีความนะครับ เราไปกันที่ศาล พระโขนงนะครับศาลแพ่งพระโขนงนะครับ ก็ถูกฟ้องในเรื่องเกี่ยวกับตัวหนี้บัตรเครดิต ซึ่งเป็นหนี้อะไรเดี๋ยวลองคุยกับเพื่อนพี่หมอก่อนนะครับ
อ๋อคือเป็นหนี้บัตรเครดิตเกี่ยวกับเอามาใช้ในการศึกษา
เป็นหนี้อะไรครับ ครับ
เอามาใช้ในการศึกษาแต่เป็น
เป็นหนี้เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่ปี446แล้ว
หนี้มูลไปเป็น
เงินต้น มูลค่าเหลือ11,000
นับณวันที่ฟ้องก็คือ11,000เนาะฟ้องไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ17เนาะ
ใช่ใช่ 17 มกรา
17 มกราเป็นหนี้บัตรเครดิต
ใช่บัตรเครดิต
ของธนาคาร
UOB
UOB เนาะนี่นะครับก็คือคร่าวๆเขาก็มาหาพี่หมอนะครับ แล้วก็ ตัวเขาเองนะครับ ก็เชื่อว่าพี่หมอแบบขึ้นโรงขึ้นศาลบ่อย ก็เลยแบบมาปรึกษาพี่หมอคนนี้ ก็เลยตั้งใจมากับเพื่อน แล้ววันนี้คือศาลเรียกมาทำอะไรฮะ
ศาลเรียกมาพิพากษา
ศาลเรียกมาเสิร์ฟแล้วก็มาตัดสิน
ใช่ใช่
แล้ววันนี้เรายอม
ก็ยอม เราไม่สู้คดีไง
ไม่สู้คดีเนาะก็คือไม่ต่อสู้
เพราะว่าเราคือไม่ต่อสู้เพราะว่าเราใช่เราติดเงินต้นก็จริง11,000
แล้วตอนนี้หนี้รวมเท่าไหร่นะครับ
นี่รวม11,000บวกดอกเบี้ยอีกรวมทั้งหมดแล้ว53,000
53,000 บาทก็คือเขาฟ้องคุณกว้างอยู่ที่53,000เนาะเมื่อวันที่ 17แล้ววันนี้ศาลแบบว่าเข้ามาถึงศาลบอกอะไรเราบ้างฮะ
ใช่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 
ศาลถามอะไรเรา
ศาลถาม ก็ถามว่าเงินเดือนเรา
ไม่เขาถามว่าเรายอมรับไหมใช่ไหมเราต่อสู้ไหม
อ๋อ ถ้าถามเรื่องคดีก็คือเรายอมรับถามว่ายอมรับไหมเรายอมรับ
ยอมรับแล้วก็ต่อไม่ต่อสู้เขาพูดว่าไงเลยคำไอ้ประโยคแรกเขาพูดอะไรให้เราได้ยินจำได้ไหม
เราไม่ได้ต่อสู้คดี อ่า
เขาพูดอะไรให้กับให้กับจำเลยได้ยินเขาว่ายังไงเขาจะ
จำ ต้องสะกิดมาให้นึก
อะไรให้ห้า
อ๋อเขาบอกข้อดีที่มา
ไม่ใช่ข้อดีเขาบอกว่ายังไงว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรให้กับบุญกว้าง
อ๋อไอเรื่อง5%
ใช
ขอ่ง ดอกเบี้ยณปัจจุบันให้
ใช่ก็คือดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเนี่ยปกตินะปัจจุบันเนี่ยไม่15ก็18แต่เวลาฟ้องก็15
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
เขาบอกว่าเขาลดอะไรให้
ลดดอก
ดอกเบี้ยเหลือ 5% เนาะ
เบี้ย อ่า
ก็แสดงว่าการมาศาลวันเนี้ยการที่แบบว่าถูกฟ้องคดีบัตรเครดิตมาศาลเนี่ย สิ่งที่บุญกว้างได้ก็คือ
ได้ดอกเบี้ย <laughs> ที่ลดลง
ได้ดอกเบี้ยที่ลดลงตุกนะครับใครที่เป็นหนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคือศาลเนี่ยท่านก็เมตตาเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วท่านก็อธิบายดีมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วท่านก็แบบถามว่าจะเกิดแล้วอย่างหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราฮะ
หลังจากนี้อ่ะ
เขาถามอีกไหมว่าเรามีทรัพย์สินมีอะไรไหม
อ๋อเขาถามเกี่ยวกับทรัพย์สินเราบอกเราไม่มีทรัพย์สินอะไร
ไม่มีทรัพย์สินอะไรเนาะแล้วก็ถามว่าเป็นพนักงานเป็นเงินเดือน
อ่าอ่า ใช่เขาถามว่าเออเรทเงินเดือนเท่าไหร่
มี นะครับแล้ว
เราบอกว่าไม่ถึง20,000
ไม่ถึง20,000นะครับศาลว่ายังไง
ศาลก็บอกว่าเออไม่มีสิทธิ์ไป
อายัดไม่ได้
อายัดใช่ใช่
ใช่แล้วพี่หมอก็ช่วยขึ้นไปถามให้เนาะ
ใช่ใช่คือได้
ถามหลายหลายประเด็น
เพื่อนที่มีความรู้มากกว่าเรามันก็ดีตรงนี้นะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเราทำแต่เรื่องงานของเราไงเราจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฎหมายรอบตัวเรา
แล้วพี่หมอถามอะไรไปบ้างรู้ไหมครับถามอันดับแรกเลยเนาะก็คือว่าถ้าสมมุติว่า จำเลยเนี่ยถูกพิพากษาไปแล้วมีหนี้53,000เนาะเขาก็จะ
ใช่ใช่
ไปอายัดเงินเดือนซึ่งไม่มี
ไม่มีไม่ถึง
ก็อายัดไม่ได้
rate ใช่ไม่ถึง rate 20,000
ครับ ก็จะอายัดไม่ได้เนาะต้องเกิน20,000แล้วก็ถ้าไม่มีทรัพย์สินก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่ ทำอะไรไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมีอันหนึ่งก็คือเมื่อ เนาะเกี่ยวกับประกันสังคมเพราะพี่หมอก็ถามว่าถ้าประกันสังคมเนี่ยตอนนี้ส่งมากี่เดือนละ
อ่า เกิน180เดือนแล้ว
มีเงินตัวชราภาพสะสมเท่าไหร่
มีเงิน สะสม111,450 บาท
ถ้าตรงเนี้ยเขาให้ออกมาเลยจะไปจ่ายหนี้เขาไหม
ให้ออกเลยมัน
ถ้าเขายอมจ่าย110,000มา สมมติ
อ๋อสมมติถ้าเขาจ่ายก้อนนี้มาก็
เอาไปเกินก็จ่ายเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็คือไม่จ่ายต่อให้สมมุติอายุ55จะได้เป็นอะไรฮะ
จ่ายเลย คืนเลย ได้เป็นเงินบำนาญ
แล้วเขามายึดได้ไหม ผู้พิพากษาว่าไง
ได้เขา ผู้พิพากษาเขาบอกว่าเขาถ้าเขาสืบทรัพย์แล้วรู้ว่ามีเงินบำนาญเขาสามารถหักเป็นเปอร์เซ็นต์
เรามีเงินบำนาญ หักได้เนาะต่อให้ไม่ถึง
หักได้
15,000 ไม่ถึง 20,000 ต่อให้ไม่ถึง
ใช่ใช่ไม่ถึงใช่ไม่ถึง 15,000
20,000ตามกฎหมายของการนะเนาะก็หักได้
ใช่หักได้
แต่ให้เราไปดูเอาว่า
ใช่ไปดูเอาอีกที
มันหักได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้นะต้องบอกเลยว่าผู้พิพากษาใจดีมาก
นะ ใช่ใช่
เนาะถามอะไรก็ตอบนะครับเพราะงั้นเนี่ยสุดท้ายละอยากให้เพื่อนกว้างเนี่ยลองบอกสิครับว่า ประกันสังคมเนี่ยตอนนี้กว้างแบบรายได้ก็น้อยเนาะแล้วก็เป็นหนี้อยู่อยากได้อะไรจากประกันสังคม
ใช่แล้ว อยากได้คือจริงๆแล้วถ้าเราเป็นหนี้เล็กน้อยอ่ะเราก็อยากได้เป็น บำเหน็จนะเพราะ
เพื่อเอามา
เพื่อเอามาชดใช้หนี้เขา
ใช่ชีวิตคนไม่มีหนี้นี่สบายใจกว่าไหม
เป็นลาภอันประเสริฐ
เป็นมาเสิร์ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่หมอว่าเนาะพี่หมอก็มีเพื่อนแหละหลากหลายเนาะหลากหลายสไตล์ ก็บุญกว้างก็เป็นช่างใช่ไหม เป็นช่างเนาะเป็นช่างก็ รายได้ไม่มากนะครับวันนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ 11,000 ผ่านมา10 กว่าปี
ใช่
กลายเป็นหนี้ 53,000 นะครับก็มาตามคำพิพากษาที่ศาลแพ่งพระโขนงนะครับแล้วก็ได้รับก็คือตัวผู้พิพากษาลดอัตราดอกเบี้ยจาก 15% เหลือ 5% แล้วก็เงินประกันสังคมที่จะได้อีก7
ใช่ใช่
ปีข้างหน้าถ้าออกก็ อาจจะถูก หัก
ถูกหักเปอร์เซ็นต์
ตามสัดส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้เขาหักหรอกเราก็อยากจะจ่ายเลยเนาะ
ใช่ใช่
เพราะงั้นก็การรับเป็นบำเหน็จ
เผอิญได้เป็นบำนาญไง
ใช่จริงๆแล้วอยากได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ
ถ้า ใช่ จริงๆแล้วอยากได้บำเหน็จนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากมีปัญหาเรื่องการติดหนี้สินใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากให้เขาหักไปเลย ในตรงจุดนี้
ครับก็หวังว่าคนที่มาดูนะครับจะได้ประโยชน์จากที่พี่หมอมากับเพื่อนที่ศาลแพ่งพระโขนงครับเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะงั้นใครเป็นหนี้บัตรเครดิตอย่ากลัวนะครับมาศาลเถอะครับน่าจะมีทางออกทางรอดให้ ก็ขอบคุณสำหรับบุญกว้างเนาะที่แบบมาแชร์เรื่องของการมาศาลพระโขนงด้วยกันกับพี่หมอเนาะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ